สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้แม่รัฐก็มาดูว่าอาที่เพาะเออไม่ใช่เพาะสิ อาที่เอามาชำไว้เป็นไงบ้าง นี่ภูข้าว อันนี้ภูข้าวนะคะ ติดละ เอามาจากบ้านของป้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต้นเอามาชำไว้ อันนี้จะเป็น ดอกชวนชมที่แบบดอกใหญ่มากเลย นี่เอามาชำไว้เหมือนกัน รากเขายัง เขายังไม่แตกมั้งเพราะว่าเพิ่งเอามาลง วันก่อนเผลอรดน้ำเขาบ่อยจริงๆเขาไม่ชอบน้ำ ช่วงนี้ก็เลยแบบเอาหลบ หลบเผื่อฝนตกเนี่ยเอามาไว้ใต้หลังคา โอ้ยดอกเทียนเรากำลังงามเลย เนี่ยดอกเทียนสี สีม่วงอ่อนสีม่วงเข้ม อันนี้จะเป็น ต้นหม่อนเอามาปักไว้ตรงนี้ นี่จะเป็นหอมแบ่งเดี๋ยวจะเอาไปลงกล่องอยู่นี่คือเอามาไว้ตรงนี้แล้วเขาไม่ค่อยงาม ตัดใบเข้าไปกิน เดี๋ยวจะเอาไปลงกล่องไว้ อันนี้ก็ ต้นหม่อนเหมือนกันเอามาปักไว้ตรงนี้ สลีเป อันนี้จะเป็นเอ่อ ตำลึงนะคะ คือเต็มเลย คือเต็มเลย พามาชมผักสวนครัวเรา มี watercress ผักขะแยง ช่วงนี้ก็เก็บกินผัก เก็บผักไปกินอันนี้กวางตุ้ง กวางตุ้งเมื่อเช้าเนี่ยเก็บผักกวางตุ้งให้เพื่อนบ้านสามหลัง ด้านด้านหลังด้านหลังอีกแล้วก็ข้างหน้าอีกสอง แบ่งแบ่งกัน ให้หลังละห้าต้นห้าต้นต้นใหญ่ๆเลยเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลยแบ่งกันกิน แบ่งกันไปก่อนอนาคตอาจจะ อาจจะปลูกขายนะคะอาจพอได้ขาย เนี่ยด้านล่างนี่ว่าจะทำเมี่ยง ทำเมี่ยงขายอยู่ ปลูกเยอะแบบนี้เอาไปขายได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน งามเลย นี่เก็บ เก็บไปเพื่อนบ้านเมื่อเช้า โอ้หมุนหมุนไปไหน อันนี้ กำลังติดดอกเลยมะละกอ ติดลูกละ ไม่รู้ว่าเขาจะร่วงหรือว่าจะรอดต้องดูก่อนนะคะ เมื่อเช้าได้ ได้เพาะเอาใช้ตะกร้าขนมจีน เอามาเพาะผักบุ้ง พอไว้เมื่อลงไปเมื่อเช้านี่เองอันนี้ อันนี้เพาะมะเขือ มะเขือเปราะ อันนี้จะเป็นเพาะส้มจี๊ด นี่เป็นผักชี กำลังงอกเลยอันนี้ผักชีอันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี่งอกช้าหน่อย นี่จะเป็นผักชี เขากำลังเอ็นหาแสง ด้านนี้เขา ให้เขาเอ็นมาด้านนี้ต่อ เนี่ยเมื่อเช้าก็ได้ลงผักไว้ ไม่ไม่ได้ใช้ขากล้องเอียงหน้าเอียงหลังอยู่โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวันก่อนนี้ได้เพาะผักบุ้งไว้ในแก้วพลาสติกเหลือใช้เราเอา ดีกว่าทิ้งเราก็เอามาเพาะผักบุ้งนะคะ ไปดูกัน นี่ไง นี่ไง เราเจาะรูข้างๆเนี่ยให้น้ำให้น้ำเขาซึมเข้าไป จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ทดลองทำเพิ่งทำครั้งแรก ก็โอเคงอกงอกดีอยู่ นี่เราเพิ่งเอาออกมาให้เขาโดนแดด ด้านล่างก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เอ บี อันนี้จะเป็นโรงเรือนเห็ดแต่ว่าเห็ดเขาออกหมดแล้วเรายังไม่ได้นี่ว่าจะเอาไป ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นจะไปผสมดิน ไว้ ลงผักลงอะไรนะคะ ผักบุ้งผักบุ้งเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้กินแล้ว เพราะว่าปลูกลงดินลงดินเลยอะ่ะ ไม่ไม่เคยได้กินเลยก็เลยต้องเพาะ ใส่แบบนี้เอา อยากจะพาไปดูที่ลงดินไว้ นี่ลงดินไว้ ไม่น่าไม่น่าจะได้กินอะ เพราะว่าราก รากต้นโมกนี่เขาใช้แล้วก็ทำให้ดินเขาแน่น ดินแน่นแล้วผักบุ้งเขาไม่ชอบดินแน่น ตรงนี้ก็เลยหลักๆก็คือปลูกพวกดอกไม้อะไรเงี้ย ปลูกดอกไม้อะไรไว้นะคะ หนอนลง หนอนมากินใบเอ่อชบา เนี่ย พยายามดูแลเขาอยู่ ขี้หนอนเต็มเลย หนอนมาลงดอกชบาเรา เนี่ย เราบี้ติดใบไปแล้วเนี่ย มันจำเป็นเนาะ ตรงนี้จะเป็นพวกพริกพวกอะไรไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ดินเขา ปลูกอะไรไม่ค่อยได้กินเลยเพื่อนๆตรงเนี้ย มันต้องปลูกลงในกล่องอะถึงจะได้กิน นี่พริกลงพริกไว้เยอะเลยนะ เนี่ย หรือว่าต้องไปลงในกระถาง เนี่ยเต็มเลย เพื่อลองเดี๋ยวลองเอา ปุ๋ยคอกมาโรยเข้าก่อน ดูว่าจะได้กินไหมอันนี้จะเป็น มะระขี้นก มะระขี้นกนี่น่าจะได้กินอยู่อันนี้จะเป็นกะเพรา เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่อาจจะเย็นนี้เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อไอ้นั้นมา ปุ๋ยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกมาโรยให้เขาดูก่อนแล้วก็ลองพรวนดินให้เขาดู ส่วนผักบุ้งไม่ได้กินแน่ๆดูนี่ตั้งนานละ ไม่ได้กินแล้วแหละไม่เป็นไรคือทดลองปลูกดูเฉยๆ นี่จะเป็นต้นหม่อนที่เอามานั่นไว้อันนี้จะ เป็น ตะไคร้หอม หอมหอมใบใบเขาหอมมากเลย ปลูกไว้เผื่อได้กิน และอีกฝั่งหนึ่งก็ดิน ปลูกดอกไม้ไว้อะ ดินเขาแน่นเนี่ยต้นโมกเนี่ยทำให้ ทำให้ดินแน่น ไม่งาม นี่ดอก ดอกกิ๊กฮวยเรา ซื้อมาใหม่สวยสวยพอมาปลูกแล้วแห้งไปนั่นก็เหมือนกันจริงดอกเขาสีม่วงสวย อืม ไอ้ที่อันเนี้ย ปลูกมะกรูด มีชมพู่ต้นหนึ่ง มีต้นมอน ต้นหมอนก็ ต้นหมอนนี่ก็น่าจะได้กินอยู่หรอกนะ อันนี้ดังเอ่อ อันชันเราได้กินนะคะ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ยอยู่ ต้นมอน เดี๋ยวเราจะ ให้เลี้ยงให้เขาโตโต แต่ว่าพอเข้ากิ่งเขาสูงสูง เราจะโน้มให้เขาเป็น โน้มโน้มให้เขาแบบ ตีโค้งให้เขาอะ ตีโค้งไปฝั่งด้านโน้นดีกว่า ให้เขาเป็นรูปเป็นอุโมงค์อะไร จินตนาการไป ดูจะได้ตามนั้นไหม สวนผักข้างบ้านแม่รัฐก็จะประมาณนี้นะคะ มะละกอ ฮอลแลนด์อยู่ตรงนู้น เป็นดกมาก นั้นจะพอได้กิน ลูกเขา ลูกเขาไม่โต นี่จะเป็นยอดมันปู เราตัดออกไปนี่ก็แตกขึ้นมาใหม่ พอได้กินนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงที่ทำงานหิ้วปลาส่งโรงพยาบาลก็จะเป็นตรงนี้ ผักสลัดปลูกไว้ก็ เอาไว้ใส่กล่องข้าวก็พอได้กิน งามบ้างไม่งามบ้างก็อยู่ตรงนี้นะคะ ดีกว่าไปซื้อเขาอะ ซื้อเขาแพงมากเลย ต้นชมพู่กำลังแตกยอดใหม่เลย เออดีดีดี เนี่ยแตกยอดออกมาสีสวยเลย เอากิ่งเข้ามาลง น่าจะได้กินอยู่นะอย่าตายนะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเหมือนจะตายฝั่งด้านโน้นที่ดูต้นเล็กนิดนึง ต้นต้นเล็กกว่านี้เอามาปลูกพร้อมกันต้นนี้น่าจะรอดอยู่ น่าจะได้กิน เดี๋ยวคลิปนี้แม่ละก็ขอ ลาไปเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า